บ่
จ้าครับ
เมียน
โอ้ โอ้โอ้น
มันชาร์จผมดิ
หืมแม่ประดูปะเนาะคือว่าชาติโอ้บ่แม่นดอกเว้ย
ไม่ใช่โด
ฮะ
ไม่ใช่โด
อืม
เดี๋ยวคัน
สุดจริงอันนี้นะที่ตักเลยอืม
อ๋อมีที่
ผมตักให้ครับ
โอ้ไม่ใช่ดูไว้แดงแป๊ดไปเลย
ตายตักให้เอ๊
ว้า
เปิดเลยพี่ เปิดเลย
นะฮะแล้วกดแล้วก็
เว้ยไฮไฟกัน
คนหมานมาด้วยกันว่าอย่างนี้เลย มาส่งมาส่งสวยเห็นไหมเนี่ยพอเห็นหน้าปั๊บเอาปั๊บเลย
เมียนเว้ยนั่ง
ไม่อยากโม้
เออ
ได้นั่งตั้งโดนเลยแอบนอนกินอยู่เหรอวะ
ผมกระตุกมากสิเดี๋ยวมันบอยมันบอนี่เดี๋ยวผมสิเปลี่ยนเหยื่อใหม่.
เออ